สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาเจอกับนกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะของคุณและเขานะ เรามา เช็คมาอัปเดตกันนะคะเนาะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถรับชมได้นะคะ ทุกๆคนเลยนะ ทุกธาตุทุกราศีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ การกดไลค์กดแชร์เนาะ ทุกๆคนที่คอยให้การสนับสนุนนกเสมอมานะคะ ขอดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ความสัมพันธ์มันนิ่งๆเนาะ เหมือนคุณเหนื่อย คุณไม่อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ หรือคุณรู้สึกแบบ นิ่งไปก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะในช่วงนี้ อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบนิ่งเงียบกันไปก็ได้นะ ตัวคุณเองมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ยังคิดถึงเนาะ10 เหรียญ1ถ้วย พลังงานของคุณ โอเค เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณอะนกรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ อบอุ่นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วนะคะเนาะคุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วที่เป็นรักทางไกล รักที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ตัวคุณเองเคยจบกับความสัมพันธ์มาเนาะ จบเจ็บนะคะ แล้วก็เยียวยาตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ พลังงานของคุณนะคะคุณรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งเนาะหนึ่งถ้วยเป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่ หัวใจมันฟูอ่ะ มันฟูแล้วก็ มีความสุขนะคะ เป็นแบบว่าเป็นช่วงแห่งความสุขจริงๆนะคะ ที่คุณเจอกับความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้เนาะ นกว่าตัวของเพื่อนๆนะคะ เจ็บหนักมานะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็เหมือนออกมาได้แล้วนะ เดินออกมาจากความรู้สึกแบบนั้นได้แล้ว ขอดูพลังงานของเขาค่ะ เขาคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยเห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางนะคะ คนที่ชอบความเร็วนะคะ หรือทำงานที่ไม่ได้อยู่กับที่เนาะ คนคนนี้นะ เขาเป็นยังไงบ้าง นกมองว่าเขา เขาเป็นยังไงบ้าง คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไปโฟกัสในเรื่องของการงานของเขานะคะ การประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเงินของเขานะคะ เขาเป็นคนที่มีสังคมเนาะ เพื่อนเขาเยอะนะคะ หรือว่าเขามีความสุขอยู่กับตัวเองได้ มีความสุขอยู่กับกลุ่มเพื่อนของเขานะคะ 8ดาบเนี่ย นกมองว่าในเรื่องของการแบบมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนี่ยอาจจะยัง ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเองด้วยนะคะ ว่าเขาพร้อมหรือเปล่านะคะ ที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ จริงจังชัดเจนในรูปแบบจะพัฒนาไปเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นะ หรือเขาอาจ จะมีความ ย้อนแย้งกันก็ได้นะในความรู้สึกของเขาอะคือเขาอาจจะอยากมีครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ อยากมีคนรัก อยากมีคู่ชีวิต แต่เขามีความกลัวอยู่ในนั้นก็ได้นะคะแปดดาบเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่เขาเคยเจอมาในอดีตนะคะ ความ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ความเสียใจอะไรในอดีตนะคะ ที่ทำให้เขาอะมีความกลัวนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ กังวลใจอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะคุณคนนี้ เดี๋ยวนกจะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเราบ้างคะ มีพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำ พิจิกมีนเนาะกรกฎพิจิกมีน เขารู้สึกยังไงกับเรา นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย พร้อมที่จะเข้าหาเรามากๆเลยนะคนคนนี้ เขาชอบเรามากแต่เขามีความระมัดระวังเหมือนกันนะคะเขากลัวเจ็บกับเราอีก อันนี้ใช่นะคะ10ดาบขึ้นมาอีกแล้วที่ พลังงานของเขานะคะ10ดาบเขามีการกลัวเจ็บนะคะกลัวเราแบบหักอกเขาทำให้เขาเสียใจอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาก็อยากเข้าหาเรานะคะเหมือนกับยังสับสนในตัวเองในความรู้สึกที่มีให้กับเรานะคะแต่ก็หวงแหนเราแต่ก็แบบ กลัวว่าตัวเองจะเสียใจนะคะไม่กล้าที่จะแบบ ให้เราเต็มที่อะไรนะตอนนี้นะถ้าคุณเพิ่ง เริ่มเรียนรู้กันนะคะมองว่า เขาอาจจะยังมีความกังวลใจอยู่นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ1เหรียญนกมองว่าคนคนนี้ในอนาคตอ่ะ เขาก็มองคือเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะขึ้น1เหรียญนะคะ เป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษสำหรับเขาอยู่แล้วนะคะนะคุณและเขาอาจจะเคยห่างหายกันไปก็ได้นะถ้าเป็นคนเก่าของกันและกันเขาก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณไพ่ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมานะคะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกดีเขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราแหละ เขาก็รักเรานะคะแต่ว่า เขายังไม่กล้าที่จะแบบ เร่งรีบในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะยังต้องการความมั่นใจมากกว่านี้นะคะเนาะความสัมพันธ์มันก็เลยยังไม่ชัดเจนเหมือนเขามี ความคิดที่มันนั่นแหละย้อนแย้งนะคะแล้วก็ รู้สึกดีกับเรานะคะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะน่าค้นหาแต่ก็กลัวอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะนะจะเป็นความรู้สึกประมาณนั้นแต่นกมองว่าถ้าเขานะคะเนี่ยขึ้นหนึ่งเหรียญเนี่ยณวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้สับสนในตัวเองแล้วนะคะเขาไม่ได้มีความกลัวอะไรแล้วเขาเคลียร์ความรู้สึกเขาได้แล้ว เขาก็อยากที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราอย่างแน่นอนนะคะนะแล้วมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงชัดเจนได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เพื่อนๆของเราเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ ในแต่ละ EP ก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนนะอาจจะ ต่อเนื่องกันหรือไม่ต่อเนื่องกันก็ได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะถ้าคลิปนี้ไม่ตรงก็ลองไปดูคลิปอื่นๆดูนะคะ มีหลาย EP เนาะบาง EP ก็อาจจะตรงกับเรานะคะ บาง EP ก็ไม่ตรงเนาะลองดูนะคะทุกคนนะมันเป็นแรนดอมนะ ขอดูว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณก็ยังรู้สึกดีกับเขานะ คุณยังคิดว่าเนี่ยคนคนนี้ใช่สำหรับคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนั่นแหละนะคะ แต่นกว่าคุณก็มีความกังวลใจคิดมากนะคะอาจจะด้วย ระยะทางคือตัวคุณน่ะไม่ได้สับสนในตัวเองนะไม่เหมือนเขานะคะคุณเป็นความกังวลที่แบบ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้เป็นรูปธรรมมันยังไม่ได้เจอกันในบางท่านบางคนนะคะเป็นการคุยแบบออนไลน์ทางไกลอย่างเงี้ยค่ะคือคุณน่ะ อาจจะคิดมากนะคะว่าเอ๊ะเขาจะจริงจังกับเราไหมเขาจะมาหลอกเราไหมหรือมันเป็นไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้นะคะอย่างที่บอกด้วยความที่ตัวเขาอาจจะ หน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีนะคะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วเขาก็อาจอยู่ห่างไกลจากเราด้วยนะคะทำให้คุณมีความคิดมากนั่นเองนะคะทั้งที่ก็รู้สึกดีกับเขารู้สึกรักเขานะคะรู้สึกว่าคุณคนนี้ใช่สำหรับคุณมากๆเนาะ ขอดูค่ะว่าเขาจะยังไงต่อคะกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไงต่อ กับเพื่อนๆของเราบ้างนะ เด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำโดดเด่นมากเลยเนาะมีชาวราศีเมษนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีอำนาจในการสั่งการ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็ เป็นใครได้อีกอ่ะเล่นการเมืองก็ได้คนคนนี้นะ บุคลิกของเขาค่อนข้างเงียบๆนิ่งๆนะคะ ถามว่าเขาจะทำยังไงนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็ นี่แหละนกว่าเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างแล้วแหละ <coughs> อาจจะเป็นในช่วงที่ คุณนิ่งเงียบกับเขาไปนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อหรือเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ หรือคุณอาจจะอยู่ของคุณปกตินั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยนะ เขาจะเริ่มเสพติดคุณอะดูสิคะเขาจะหลงใหลคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เขาขาดไม่ได้อะคนที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนเก่าที่เคยเงียบหายไปจากคุณหรือเปล่านะคะ ก็จะมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนขึ้นเนาะ ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว เขาจะเสพติดคุณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาจะแบบตกหลุมรักคุณโดยไม่รู้ตัวนะคะนะ และสุดท้ายนุกมองว่าเขาจะไม่สับสนอะไรอีกแล้วนะคะ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงนะคะ จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ เขาจะเลือกตัดสินใจนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะ ในวันที่เขาเรียนรู้คุณได้แบบ ได้ดีแล้วนะคะ แล้วเขาก็พร้อมแล้วนะ มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ ทีนี้ขอดูนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ ทิศทางแล้วก็แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ สองเหรียญนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนเก่าก็คงกลับมานั่นแหละเนาะมาพยายามด้วยกันอีกครั้งนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ขึ้นเจ็ดไม้นะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยากยังไง มีอุปสรรคยังไงนะคะ คุณและเขาเนี่ย พยายามด้วยกันทั้งคู่เลยอะ judgment นะคะ การให้โอกาสนะคะ การเคลียร์ใจเนาะ การได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะ คนเก่าบอกเลยเนาะ คนคนนี้เขาจะกลับมาเพื่อที่จะเป็น เนื้อคู่ของคุณนะคะ จะเป็น เขากลับมาเพื่อจะเป็นคนรักกับคุณนะคะ ในรูปแบบที่คือเป็นคู่รักอะไม่ใช่แบบคลุมเครืออย่างที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ นี่ไงคะ Justice ขึ้นมานะ ความชัดเจน โอ้ จริงๆนะ คือคนคนนี้ ถ้าเขากลับมาเขาเป็นคนเก่าของคุณอ่ะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ ขึ้น The Lover นะ ยังไงก็กลับมานะคะ เหมือนอาจจะต้องมีช่วงที่จะต้องห่างกันไปจบกันไปก่อน เพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับมาก็อาจจะถึงขั้นแบบมั่นหมายแต่งงานนะคะ มีบุตรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวเขาเองก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คนที่เขาอยากจะให้คุณเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ นกมองว่ามันจะมี ความจริงจังมากขึ้นนะ ทิศทางความสัมพันธ์นะ อาจจะคุยกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดถึงอนาคตหรือไม่ได้คิดถึง การจริงจังอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ทีเนี้ยนะคะ เหมือนความรักมันเติบโตขึ้น มันแข็งแรงขึ้น รากฐานความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้นนะคะ นะ แล้วมันเหมือนกับยิ่งแบบ รู้จักกันไป ยิ่งอยู่ด้วยกันไป ยิ่งรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ คือ ทิศทางความสัมพันธ์นกมองว่าคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วในความสัมพันธ์น่ะยิ่งคบกันไป ยิ่งรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ทั้งคุณและเขา แล้วก็ ไม่กลัวค่ะ มันเหมือนกับไม่กลัวทั้งอุปสรรคอะไรทั้งนั้นนะคะ ระยะทางนะคะ หรือความยากลำบาก ในความสัมพันธ์น่ะ มันไม่มีผลกับคุณสองคนอย่างแน่นอนนะคะ นะ แล้วก็มันอาจจะเกี่ยวกับว่ามันเป็นแรงดึงดูดนะคะ พลังงานนะคะ ของการเป็นเนื้อคู่กันด้วยก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอะ ไปถึงจุดที่แบบสมหวังกับความรักครั้งนี้ค่ะ คือนกเห็นถึงความชัดเจนนะคะ การมั่นหมาย การแต่งงานในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ การได้เป็นคู่ชีวิตนะคะ ระหว่างคุณและเขาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปแรนดอมของเราในวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าของกันและกัน หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังนะคะ ได้ความรักที่คู่ควรกับเรานะคะ นะ แล้วก็มีความสุขมากๆกับความรักเนาะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นดวงของเราเอง สามารถนะคะ แอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ